สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะสาธิตวิธีการจบงานลายลูกฟูก 1x1 การจบงาน knitting หรือ bind off นะคะ วิธีนี้ จะทำให้ด้านบนตรงนี้ไม่รั้ง และยืดหยุ่น แบบนี้ค่ะ ถ้าเราเก็บวิธีปกติเวลาเราใส่ เก็บตรงนี้เป็นริมแขนเป็นริมคอเป็นริมชายเสื้อมันจะเป็นลูกโซ่ธรรมดาแต่สำหรับลายนี้มันเป็นการเก็บริมโดยการที่สัมพันธ์กับลายที่เราถักเป็นลาย knit กับลาย purl เหมือนกันมันทำให้งานเรายืดหยุ่นแล้วใส่นุ่มสบายได้แบบนี้ ดูคลิปวิดีโอแล้วลองทำตามค่ะไม่ยากนะคะตัวนี้เราสามารถเอาไปดัดแปลงใช้กับงานจริงได้ค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการจบงานลายลูกฟูก 1x1 จะเป็นเข็มเย็บไหมพรมค่ะสาธิตใช้ไหมต่างสีนะคะเราจะได้เห็นลายชัด ปกติเราจะใช้ไหมเส้นนี้เส้นที่เราถักอยู่ ให้เราดูลายนะคะถ้าเป็นลาย purl งานมันจะนูนขึ้นมา ถ้าเป็นลาย knit จะเป็นตัว V แบบนี้ อันนี้ลาย knit นะคะอันนี้ purl knit purl knit purl 1x1 ค่ะ วิธีจบงาน ห่วงแรกนะคะเป็นห่วง knit knit เวลาเราจบ ถักไปทางนี้นะคะ เราปลดห่วง knit ก่อน ปลดห่วง knit ปลดห่วงแรกเสร็จแล้วนะคะ มันจะข้ามห่วงที่สองที่เป็นห่วง purl แล้วตรงนี้ถัก purl ค่ะ พอถัก purl นะ ไหมมันจะอยู่ข้างหน้า ห่วงต่อไปที่เราจะปลดก็คือห่วง purl เวลาเราปลดห่วง purl เราปลดแบบนี้ ปลด purl แล้วเราถัก knit ห่วงที่สาม เอาหัวเข็มอ้อมมา ถัก knit ห่วงนี้ค่ะ ไหมไปอยู่ข้างหลัง แล้วห่วงที่เราเห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นห่วง knit knit purl knit ปลดห่วง knit เราปลดก่อนนะคะ ปลดห่วง knit แล้วเราก็ถัก purl ห่วงที่สาม ต่อไป ปลดห่วง purl ห่วงนี้นะคะห่วง purl ปลดห่วง purl เอาหัวเข็มอ้อมข้ามตัวนี้มา ถัก knit แล้วมันก็จะมาถึง ห่วง knit นะคะ knit คู่กับ knit ข้าม purl ปลดห่วง knit ก่อน ปลด knit แล้วถัก purl ปลด purl ค่ะ ปลดห่วง purl ถัก knit ห่วงที่สาม เวลาเราปลดห่วงมันจะคู่กันนะคะ knit คู่ knit purl คู่ purl ต่อไป พอไหมไปอยู่ข้างหลังลายที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เป็นลาย knit knit คู่กับ knit ข้ามห่วง purl ปลด knit ทางนี้ ปลด แล้วถัก purl ปลด knit ถัก purl ปลด purl ถัก knit ต่อไปเราปลด purl ปลดก่อนนะคะ ปลด purl ถัก purl ปกติ ข้ามห่วงที่สอง อ้อมไปข้างหลัง แล้วถัก knit ไหมตัวนี้ เนี่ยไหมตัวนี้มันจะบิด บิดเพื่อให้รู้ว่าเดี๋ยวถ้าเป็นห่วง knit เราต้องมาทางนี้ ต่อไปค่ะ ปลดห่วงที่เป็นห่วง knit knit ข้ามห่วง purl มาห่วง knit ปลด knit นะคะ แล้ว purl ปลดห่วง purl purl จะคู่กับ purl ข้ามห่วงที่สองข้ามห่วง knit ปลด purl ข้ามห่วง knit มาข้างหลัง เวลาเราจะเอาไปใช้กับงานที่เป็นชิ้นงานใหญ่ให้เราลองมือเราก่อนด้วยงานชิ้นเล็กแบบนี้ เพื่อทำความเข้าใจและปรับแรงมือก่อนนะคะพอเราเข้าใจลายตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเวลาเราเอาไปปรับใช้กับงานจริงมันจะได้ไม่ต้องมีการแก้ไข ลายนี้เวลาเราทำออกมา มันจะยืดหยุ่นนะคะ ต่อไปนะคะ knit ค่ะ ปลด knit ถัก purl ห่วงที่สาม ปลดห่วงเพอ ปลดออกมาเลยค่ะปลด ข้ามห่วงที่สอง ถักนิดห่วงที่สาม เราจะปลดอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนถึงห่วงสุดท้าย ปลดนิด ต้องแทงแบบนี้นะคะนิด ปลดนิด ถักเพอ ปลดเพอ ข้ามห่วงที่สอง แล้วก็ถักนิด อันนี้เป็นการจบลายลูกฟูก1x1ค่ะ เดี๋ยวจะทำเป็น คลิปเสริมอีกอันหนึ่งนะคะ จบงานลูกฟูก 2x2 นิด จบเพอ แรงมือปกติก็จะถักแบบนี้ ปลดไปเรื่อยๆค่อยๆดูทีละคู่ค่ะ นิด เพอ นิ้วโป้งนะคะจะเป็นตัวจับงานนะเนี่ยนิ้วโป้งจะเป็นตัวจับให้ตึงเพื่อไม่ให้ตัวนี้หลุด นิ้วโป้งค่ะจับ ปลดนิด นิ้วโป้งกับนิ้วกลาง นิ้วชี้จะเป็นตัวประคองตัวห่วง ปลดเพอ ปลดไปจนถึงห่วงสุดท้ายเลย ต่อไปปลดนิด ช้าๆให้ดูอีกรอบ นิดปลดแบบนี้ นิด แล้วถักเพอ ต่อไปเพอค่ะ ปลดเพอ ข้ามห่วงนิด นิดห่วงที่สุดท้าย แล้วตรงนี้เป็นปลดนิด เพอ จบคู่ค่ะ ลายออกมาจะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ วิธีปลดแบบนี้นะคะมันจะทำให้ด้านบนไม่รั้งแล้วงานจะมีสปริงสามารถยืดหยุ่นได้นี่ ลาย ที่เราถักตรงนี้นะคะ ลายด้านนี้มันจะไปชนกับอีกฝั่งหนึ่ง เป็นลายด้านนิดเหมือนกัน ลักษณะขึ้นแบบนี้นะคะมันจะเหมือนกับตอนที่เราเริ่มต้นงานแบบนี้มันจะเป็นการเริ่มต้นงานโดยที่ ตรงริมไม่รั้ง ตัวนี้นะคะจะมีลิงก์เขียนให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะวิธีเริ่มงานแบบชายไม่รั้งเราขึ้นแบบ1x1เหมือนกันตอนจบเราก็จบแบบ1x1แล้วงานเราจะยืดหยุ่นได้ ตรงนี้นะคะเราสามารถเอาไปปรับใช้งานจริงได้นะคะเก็บคอเสื้อ เก็บชายเสื้อเก็บแขนเสื้อ ถ้าเราเก็บปกติมันจะเป็นลูกโซ่แล้วเวลาใส่มันจะไม่ยืดหยุ่นแต่สำหรับลายนี้ยืดหยุ่นค่ะ เทคนิคอื่นนะคะ ที่เป็นเทคนิคเล็กๆ ในการนำไปใช้ตัวนี้จะมีเขียนไว้ที่ Knitting พื้นฐานค่ะ อัลบั้มของ Playlist คลิปวิดีโอ YouTube นะคะ จะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปเหมือนกัน ถ้าคุณดูคลิปนี้นะคะ ผ่านมือถือแล้วคุณมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ YouTube ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอ YouTube ค่ะคำอธิบายจะโชว์ออกมา ตรงนั้นจะเขียนคลิปเสริมไว้ให้ คุณสามารถตามลิงก์ไปดูได้นะคะ ลองเอาไปปรับใช้ดูค่ะ พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube เมธินีแฮนด์เมด ขอบคุณค่ะ